สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
จับไว้
ชุมชนคิชกูฏบาติกนะคะซึ่งอยู่ที่ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านคลองหินลอย
ดีดีเลย ติดกระป๋อง
วันนี้กลุ่มดิฉันก็เลือกจะทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผ้าบาติกนะคะ เชิญรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ และอุปกรณ์ในการใช้เขียนผ้านะคะก็คือ
ส่ง PC
ชั้นติ้ง
เอ้ย
จะเอาไว้ใส่เทียนนะคะ
ซิลิเกตเดี๋ยวไปวาง
เทียนเราต้องต้มก่อน แล้วก็ต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่จะนำไปเขียนนะคะ แล้วก็หลังจากเราเขียนเทียนลงบนผ้า เสร็จแล้วเราก็จะใช้ สี ซึ่งเป็นสีที่ใช้เขียนผ้านะคะ โดยเฉพาะเป็นสีเย็น
ร้อนเย็น
สีค่ะ ก็ จะใช้พู่กัน ดังนี้นะคะ ไซส์อะไรก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะนิยมเป็น
เบอร์ 9
เบอร์ 9 ถึงเบอร์ 10 ขึ้นไปอะค่ะ แล้วก็จะมีถาดใส่สี เวลาสีจะเป็นสีแม่สีที่เข้ม ถ้าเราอยากได้สีที่เจือจาง ก็จะนำสีที่เป็นแม่สีค่ะ มาใส่ แล้วก็ผสมน้ำเพื่อ เอามาผสมให้มันจาง แล้วก็เอาไปวาดลงผ้านะคะ เพื่อให้ได้สีในการไล่สี ก็จะมีดังนี้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว
ตากแห้ง
ก็จะนำไปตาก
ตากผ้า แล้วในกระถางเนี่ยนี่ซิลิเกตน่ะอันนั้นน่ะหนูในกระป๋องอ่ะในกระป๋องนั่นซิลิเกตเคลือบสี
อันนี้ก็จะเป็น
ไว้อย่างน้อย 5 ชั่วโมง
ซิลิเกต
ซิลิเกต
เอาไว้เคลือบสีบนผ้านะคะ อย่างน้อย
ไม่ให้สีตกอย่างน้อย 5 ชั่วโมง
ไม่ให้สีตกอย่างน้อยก็คือ 5 ชั่วโมงนะคะ
หลังจากนั้นไปต้มน้ำ
หลังจากนั้นก็เมื่อเคลือบอันนี้เสร็จแล้วสีอันนี้เสร็จแล้วก็จะนำผ้าไปต้มน้ำ
ต้ มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนนะคะ
เพื่อให้เทียนออก
เพื่อให้เทียนที่เราวาดไปหลุดออกจาก
ใช่
ผ้าค่ะ
คิดว่าเนี่ยนี่คือใยธรรมชาติ ถ้าไม่ใยธรรมชาติเป็นใยโพลีนะมันจะกระตุกหมด ทีนี้หน้าเนี่ยเวลาเขาแบ่งผ้าเนี่ยเขาก็จะดูว่าหน้าผ้ามันหน้า60เนาะ หน้า60ถ้าเรากะหน้าผ้าไม่ใช่60อ่ะมันจะเสียเศษ ทีนี้อันนี้มันใช้12 12ก็ต้อง12ได้กี่ผืน หน้า60ได้กี่ผืน 5 5ผืน 5ผืนเพื่อไม่ให้อะไรเพื่อไม่ให้มันเหลือเศษ เพราะถ้าเหลือเศษมันก็คือต้นทุนใช่ไหมมันก็จะต้องทิ้งไป ก็วัดอันแรกไปก่อน5ผืนก็คือวัดอันแรกก็ได้12นิ้วไปก่อน12นิ้ว หนึ่งผืนแล้วเหลืออันนี้เราก็แบ่ง4คนไม่รู้เขาก็ไปวางแผ่นใหญ่ๆแล้วก็ไล่ตัด ช้า ถ้าเราซื้อใยธรรมชาติเราไม่ต้องกลัวเราฉีกได้
ลาก แล้วตรง
ใหม่ๆฉีกไม่เป็นมันก็ล้าวไปเป็นเมตรเลยมันไหลแรงเกินไปไม่ได้แรงเกินไปมันจะไหลไปทั่ว
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ลอกลายทีนี้เวลาลอกลายอ่ะมันก็มีเทคนิคอยู่ว่าริมอ่ะมันจะติดไอ้พันนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้อง
ให้มัน ปลาย
ลอกลายให้อยู่ตรงนี้ใช่ออกมาไม่ได้1 นิ้วต้องเผื่อไว้ ลองยกผ้าดู แนวตั้งกับแนวขวางเห็นไหม
ค่ะ
แนวตั้งดูยังไง
ออก
นี่อันนี้ดูดูนี่ นี่ ถ้าจับทางนี้เนี่ยมันไม่ย้วยเห็นไหมเนี่ยคือแนวตั้ง แต่ถ้าจับแนวนี้เนี่ยมันย้วย เพราะนั้นเราต้องดูว่าเอาทางแนวตั้งขึ้น เนี่ยเอาแนวตั้งขึ้นนะเวลาเรางั้นมันจะเป็นฝางผ้า เข้าใจไหม
อย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละอ่ะตั้ง เนี่ยจับแนวตั้งขึ้นไป
ถูกไหม
แล้วมันจะเป็นฝางผ้าพอฝางผ้าปุ๊บลายเวลาเราระบายสีอะไรขึ้นมามันก็จะไม่สวย
ถูกไหมคะ
อ่ะนั่นแหละตั้งไป ก็นั่นจับทางนั้นแหละแล้วมันก็จะเป็นแนวตั้ง เอาไว้ให้
เอาไว้กลาง
เอามือทับ เวลาจับอะเวลาอันนี้ผิดผ้าผิด
ผ่านมา
ผ้า จับหันกลับมา จับอย่าให้ผ้าเลื่อน ถ้าเลื่อนปุ๊บลายมันก็จะย้วย ดูใช่ไหมตรงอ่ะ นะมันก็จะติด ไม้
มาดึงให้กูหน่อยดิ ยังไม่โตมามันไม่ได้หน้าเสียแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
วัดเลยใช้ เท้ามือ
อย่ากดแรงเลยลูกค่อยๆค่อยๆหนูก็จับอย่างนี้ลูก
ผ้ามันย่นอ่ะมันพอแล้ว
เอาไง
เอา
วางเสร็จแล้ว
ไม่ต้องตึงนะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ถึง
นะ
ทำไมต้องขึงเพื่ออะไรครับ
มันเดี๋ยวเราจะเอาเทียนเขียนไงถ้าไม่ตึงเทียนมันก็เขียนยาก เก็บไล่มาให้หมด นะ ใช้ได้อ่ะไป ไปที่สองคนได้ไหม ไปเขียนเทียน ช้อนให้ดี
ได้
เดี๋ยว เกือบร้อนไปนะต้อง เทียนมันจะแบน เช็ดอย่าลืมเช็ดตูดพอมาเห็นมันจะย้อยเราต้องรีบเช็ดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้ารีบเดี๋ยวขาดไม่ต้องรีบ โค้งไปโค้งมาได้นะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจะขาด ช้าช้าๆค่อยช้านะมันจะขาดเลย เดี๋ยวต้องตรวจนะตรวจเส้นเอา ไม่ต้องรีบหรอก ใจเย็น ย้อย
เอาร้อย
นะขาดใช่ไหมเส้นขาดนะ ร้อนไหมร้อน เส้นขาดป่ะ อันตรายไหม
ค่ะ
เนี่ยถ้าอันตรายอย่างเงี้ยเราซ่อมข้างนอกเนี่ยอุดข้างนอกอย่าให้ไปโดนเส้นเดิมแต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะขาดอุดข้างนอกอุดข้างนอกของไอ้หนูนี่ขาดเลยไม่มีเลย ดูให้ดีลูกตรวจให้ดี
อืม
ไม่ต้องรีบเวลาเราทำอ่ะเพราะว่าเทียนมันมีจังหวะของมันอยู่ มันยังไงมันก็ไหลได้แค่นั้นแหละเพราะรูมันแค่นั้น ตักได้เลยลูกอ่ะทำต่ออันนี้เราอุดข้างในเนี่ยเราทำข้างใน เพราะข้างนอกมันที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันติดไม้เกินไป มันเลยลากไม่ผ่าน ไม้บนไม้ลากไม่ได้เพราะว่าพอลากไปเดี๋ยวเวลาลงสี สีมันก็ไปติดไม้มันก็ซึมไปทั่วหมดมันคุมสีไม่ได้ถ้าลงในไม้อ่ะ ช้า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 ๆ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ เพราะว่าน้ำเทียนมัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหรอก กันพัดลม
ร้อยสี่
แต่ระวังตาบอดนะตาบอดคือไม่มีรูอ่ะ ตามจะบอด เอานิ้วกลางออกมาก็ได้เหมือนเขียนปากกาลอตติ้งอ่ะ อันนู้นเส้นดี ใหญ่ดีขอบไม่เป็นไรไม่ได้ตัวในถ้าตัวในมัน ถ้าตัวในใหญ่อย่างนั้นเส้นมันจะเสีย ระวัง นึกถึง อย่างแบบที่หนึ่ง ในหนึ่งช่องทาสีเดียวเลยน้ำหนักเท่ากัน คือแดงก็แดงเลยทั้งช่อง แดงก็แดงหมดเลยหนึ่งช่องอันที่สอง เป็นสีไล่อ่อนแก่ คือตรงนี้ใส่เข้มไว้แล้วก็ไล่น้ำออกไป ไล่น้ำออกไป ใครจะลงแบบไหนเอาดูนะ อันนี้ทำแบบที่หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกลงสีเท่ากัน แล้วก็เอาไปใส่
อันนี้ใช้สีอะไร
สีเป็นสีบาติกโดยเฉพาะ สีย้อมเขาเรียกสีย้อมเย็นเพราะมันไม่ผ่านความร้อนนี่นะ ถ้าเป็นสีเดียวเลย นี่ ไม่คือระบายทั่ว
คือแค่ลงแค่นี้ก็สวยแล้ว
นี่นะ
ค่อยๆวาง
เห็นไหมนี่คือเท่ากัน แต่ถ้าเราจะทำสี อ่อนแก่เราก็เอาน้ำมาใส่ไว้หน่อยก่อน
อ๋อ
แต่ว่าอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ ล้นช่อง นะดู
ล้นช่องก็เป็นอะไรครับอาจารย์
ล้นช่องมันก็ไหลไปช่องอื่นก็เปิด เนี่ยฮะ
แล้วน้ำมันจะไปเอง
เราก็ทำงี้ไป เสร็จแล้วเราก็เอา
เกียร์ โอ้ย
งานยาก
นะ แล้วถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นสีอย่างนี้เราก็ แต่เราก็อย่าไปตรงเขานะ
เบาๆพอ
นะ ยัง หรืออีกอย่างหนึ่ง ทำให้มันเป็นสีตัดกันเช่น สองสี น้ำใส่ก่อน การสีตัดกันเราก็ดูวงจรสี เหลืองกับแดงเป็นอะไร เหลืองกับแดงเป็นส้มใช่ไหมนี่เราบานเย็นพอใกล้เคียงได้ นี่ไม่ได้นะ ม่วงกับเหลืองใส่ไม่ได้นะมันเป็นน้ำตาลมันเน่า
อ๋อดอกไม้
นะเราลงทีนี้ เสร็จแล้วเราไล่ เห็นไหมคะ ล้างต้องล้างพู่กันบ่อยๆต้องใช้ทิชชู่ลืมหยิบทิชชู่มา เห็นไหม เห็นไหมคะ มันก็มีสีอ่อนสีแก่ เวลาสมมติว่ามันเปิดเริ่มเปิดเพราะว่าแปลว่าทิศสีมันอยู่ในนี้เยอะ เราก็เช็ด อย่าเอาถ้าเราต้องการให้ตรงนี้มันเป็นเหลืองก็อย่าเอาแดงมาใกล้ เดี๋ยวมันสีเหลืองมันจะหายไปหมดนะเนี่ยไล่ๆจะทำแบบไหน ทำได้3อย่าง
นี่นะคะเป็นผ้าที่เราทำเสร็จแล้วก็คือว่าเอามาตากแดดให้มันแห้งเพื่อที่จะรอเคลือบ
ก่อน
ซิลิเกต ซิลิเกตค่ะ อันนี้ของแต่ละคนที่มาทำเนี่ยค่ะ
อันไม่ให้มันลื่น ริมริมมาริมริมมาลูก ตอนนี้เวลามันติดพื้นแล้วมันล้างมันเอาไม่ค่อยออกอย่าให้มันหยดออกนอกพื้น มันจะขาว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 เห็นไหมดวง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 น่ะ ไม่ค่อยออก เดี๋ยวนี้แก่แล้วเราจะลุกทีอะไรทีโอยอายโอยอาย ไม่ได้เรื่อง เอาพอเราทำชุกโชกสีเข้มๆก็เอาน้ำตาลไปโรย น้ำตาลโรยเวลามันละลายมันก็เป็นดวงออกไป
ขอบนอกตรงนี้
อย่าห้ามทาขอบนอก ทาเฉพาะตรงสี
ตรงที่เป็นสี
จิ้มจิ้มตรงริมเห็นไหมริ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 มขอบอะขอบขอบ
หลังจากที่เราทาซิลิเกตเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หมักไว้แบบนี้อย่างน้อย 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ค่อยนำไปซักนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำร้อนค่ะ
หลังจากนั้นก็เมื่อเคลือบอันนี้เสร็จแล้วสีอันนี้เสร็จแล้วก็จะนำผ้าไปต้มน้ำ
ต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนนะคะ
เพื่อให้เทียนออก
เพื่อให้เทียนที่เราวาดไปหลุดออกจาก
ใช่
ผ้าค่ะ แล้วก็เมื่อซักเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากในที่แห้งนะคะ
ตัวอย่าง
ไอ้
เมื่อเราทำครบทุกขั้นตอนซักตากเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ผ้าที่เราเขียนไปแบบนี้นะคะ
อืม
จราจรติดขัดด้วย
สีสวยงามมากค่ะ
ครับ
พร้อมใช้งานได้เลย
จิ๊บก็ไป